พาท่านผู้ท่านผู้ดูกลับอีกทางหนึ่งนะฮะมันจะอ้อมหน่อย ลมแรงชิบหายเลยโอ้โหตรงนี้ยิ่งไม่มีไฟ และชิวมืดมาก โอ้รถหกล้อโอ้โห อ่ะแล้วผมยินดีต้อนรับสู่ M T Racing นะฮะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปขี่กลับบ้านกันดีกว่า เออแต่ค่ำนิดนึงเย็นแล้วแหละ ก็ เท่าไหร่แล้วกี่โมงแล้วเนี่ย จะหกโมงเย็นแล้วทำไมท้องฟ้าสีแปลกๆวะ เหมือนฝนจะมาเลย เออ เลยคิดไปเอง รถยิ่งเพิ่งล้างเสร็จ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็น เย็นมาก ไม่มีวี่แววที่จะ รู้สึกอย่างอื่นเลยนอกจากหนาว เออ เหมือนเขารู้สึกตอนนี้ขี่รถไปศรีสะเกษ กำลังเที่ยวอ่ะ แต่ความเป็นจริงตอนนี้เรากำลังกลับบ้าน เออ ท้องฟ้าก็สวยดีนะ นี่ ออกมาสักช่วงสี่โมงห้าโมงเย็นนี่แบบโห ยิ่งสวยกว่านี้อ่ะท้องฟ้า เออ เป็นโค้งเป็นโค้ง ไม่ได้รถเยอะ โอ้ถ้ารถไม่มีนี่ตรงนี้นี่ผมระดับ racing เลยนะ เออ หมดขอบหมดขอบ โอ้ยโดดเนินเหมือนวิบาก ถ้าปิดชิวตอนนี้ก็มืดนะ เฮ้ยเดี๋ยวรุ่นพี่กูนี่หว่า <laughs> ว่าอยู่คุ้นๆพี่ โอ้โห รุ่นพี่ที่เคยขับรถด้วยกัน แต่ตอนนี้แกก็มาขับเวฟแล้ว สวัสดีครับ <laughs> ทักทายแกหน่อย นานๆทีได้ขี่รถเล่นกับแก ทันไฟเขียวไหมนอนี่ ทันแหละ เดี๋ยวกี่วิวเนี่ย สิบวิ แต่เราสายตาสั้นด้วยสิ สั้นไม่ว่าเอียงด้วย ตอนนี้ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงลมอันพึบพับมากนะ เพราะว่าผมไม่ได้ปิดชิว โอ้ยชิวมืดมาก ถ้าปิดชิวครับตอนแบบประมาณนี้ คือลองทุกคนลองคิดสภาพดูนะ ถ้าผมปิดชิวเนี่ย ในชิวผมมันจะความรู้สึกเหมือนประมาณทุ่มกว่าๆ <laughs> เออ แต่ข้อดีของมันก็คือเวลาขี่รถตามรถนักเรียน แล้วนักเรียนมองเราเนี่ยแบบ เราจะได้ไม่เขินไม่อายด้วย <laughs> นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมเอาชิวมืด แต่ข้อเสียแม่งแบบ ขี่ตอนคืนยาก เคยขี่มาประมาณร้อยกว่าๆ แล้วก็มีรถออกมาจากซอย แล้วมองไม่เห็นอะโคตรอันตรายเลย พาถ้าถ้ามาดูกลับอีกทางหนึ่งนะฮะ มันจะอ้อมหน่อย ว่าเส้นที่ผม มาตอนสมัยเด็กเนี่ย มันใกล้เกินไป ผมไปกลับโรงเรียนทุกวันเส้นเดิม เออ หลับตาขับก็ได้เส้นนั้น ตอนนี้ก็เลยไปนิดนึง ใกล้กว่านิดนึง อีกอย่างเส้นนั้นเขาก็ทำถนนด้วยแหละ แต่มันก็ดีขึ้นแล้ว เมื่อเช้าก็มาอยู่ หืม ทางไม่เสมอกันเลย เปลี่ยนเลนนี้เราจะ คว่ำไหมเนี่ย อันตรายนะ ตรงนี้เป็นตลาดนะฮะ โอ้โห รถเยอะมาก ช่วงประมาณตีห้าเขาก็เริ่มมาจัดของอะไรขายของกันแล้ว โอ้ลมแรงมาก ลมแรงชิบหายเลย ถ้าขี่ บี เอ็น เนี่ย รถหนักนะ รถจะได้นิ่งๆ โอ้โห ปิดชิวนี่มืดเลย มองไม่ค่อยเห็นนะตอนนี้ ปิดชิวและหนาวเกิน แต่ก็มองพอได้อยู่นะ เออ ยืนพื้นแปดสิบเก้าสิบแบบชิวๆฮะ แต่เส้นนี้ถ้าตอนกลางคืนแบบ มืดๆเลยอ่ะ โคตรโล่งอ่ะ แต่จะมีหลุม เออ อันตรายอยู่ ถ้ามาเร็วๆนะ โอ้โห ตรงนี้ยิ่งไม่มีไฟ และชิวมืดมาก ไม่รู้ในกล้องจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าผมปรับ I อะไรวะ ไอ เอส โอ อ่ะ เป็นแปดร้อย เพราะว่าที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นพันหก มันสว่างเกินไป ดูจากคลิปที่ผมขับ ซี บี อาร์ ก็ได้ตอนนั้นผมลืม ผมไปปรับเป็นพันหก เออ แล้วก็มาเทียบกับคลิปล่าสุดได้ว่า มันสีเป็นยังไง เออ สว่างแล้วก็มืดยังไง ถ้ามาเส้นเก่าที่ผมเคยไปกลับสมัยมอต้นเนี่ย มันมันไม่มีไฟเลย น่ากลัวเกิน มืดอะ ไม่มีไฟแม้แต่ดวงเดียว น่ากลัว โอ้โห เปิดชิวแล้วโคตรสว่างเลย เลี้ยวซ้ายฮะ เลี้ยวซ้าย ตอนผมมาแรกๆผมก็เลยนะ เออ แยกข้างหน้านี่เอง โอ้โห แม่งคนละอย่างเลยกับ อะไรวะ กับปิดชิวอะ มืดเกิน แต่ทางนี้ดีก็จะมีหมู่บ้านแล้วก็ไฟนะฮะ แต่ทางนี้ก็ยังมีหลุมมีเนินอยู่นะ เออ แต่ทางเส้นที่ผมเที่ยวอะ เที่ยวไปกลับอะไรมันไม่ค่อยมี แต่มันมืดอะ น่ากลัวเกิน ทางนี้ยังดีได้มีไฟอะ เฮ้ย โค้งว่ะ ระดับโมโต จี พี ต้องมาแล้ว เป็นเกียร์บึ้ม เงี้ยว เงี้ยว นี่ไง ที่เขาเลี้ยวออกมาจากทางซ้ายมันก็จะมา ทางที่ใกล้กว่าที่ทางผมมา ไหนดู ดูดิ โคตรมืดอะ ไม่มีไฟเลย แต่มันใกล้กว่านะ ตอนเช้าที่ผมไป ผมรีบผมก็ไปทางนั้นแหละ มืดจัดเลย แต่เวลานี้ยังมีรถ อ่า เที่ยวไปเที่ยวมา โอ้โหพี่ โอ้โห ตาสว่างเลยตะกี้เนี่ย แต่ช่วงประมาณสี่โมงเย็นแถวนี้สวยมากนะ เออ แต่ค่ำมานี่น่ากลัว โอ้โหรถหกล้อ โอ้โห ทั้งดินทั้งหินทั้งทราย ทั้งลม มาหมดเลยตะกี้เนี่ย มองไกลๆไม่ค่อยเห็นอะ ขี่ตอนกลางคืนมองยากมาก ต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่าตอนขับตอนเย็นอะ นี่ สเต็ปแบนโค้งตัวเอส เงี้ยว อ๋อ อยากขับในสนามอ่ะ จะได้ปลอดภัย ขี่บนถนนหลวงนี่อันตราย โอ้โหทำไมมืดจัง ตอนนี้ผมเปิดไฟสูง ไม่ต่างอะไรจากไฟต่ำเลย เดี๋ยวเปิดไฟต่ำนะ เนี่ย เนี่ย ต่างกันนิดเดียว ซื้อทัวริงมาขี่มีสปอตไลท์เนาะ ครับบอกเลย เปิดที่สว่าง สว่างจ้า โอ้โห รถอะไรวะน่ะ เอ จี วี ป่ะวะ ไอ้รถที่เป็นเหมือนมอไซค์อ่ะที่เป็นสี่ล้อตะกี้ไฟโคตรสว่างอ่ะ นั่นสินะ ไฟที่รถเราต้องการ <laughs> เออกว่าจะถึง กว่าจะถึงกว่าจะถึง ใช้เวลานานอยู่นะเนี่ย เอาแล้วผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้า See you again tomorrow.